ช่วยเปิดทางและดลบันดาลให้ผู้ที่ได้ฟัง มีสติ มีแรงขับเคลื่อน มีกำลังใจ ที่จะใช้ชีวิตต่อไป รวมถึงได้พบแนวทางของการแก้ปัญหาที่ตรงจุดด้วยเถิด
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พยากรณ์บ้านๆมาแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังปีใหม่เลยนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเริ่มทำได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่า บุ๊กเนี่ย ดูดวงเกี่ยวกับการดูใบหน้าของเพื่อนๆนะคะ ก็คือแบบใครอยากจะดูดวงก็ให้ถ่ายรูปมาแล้วบุ๊กก็จะพยากรณ์นะคะ ซึ่งตรงนั้นจะค่อนข้างใช้สมาธิที่สูงมากๆ ทีนี้เนี่ยบุ๊กได้รู้ถึงการ พยากรณ์ไพ่นะคะ พยากรณ์ไพ่เนี่ยเป็นในลักษณะของการที่เราใส่พลังลงไปนะคะ ซึ่งนิสัยของแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะเป็น เหมือนกับไพ่เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่เองเนี่ยก็มีนิสัยส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะ มาในวันนี้นะคะ บุ๊กจะทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของคน7วันเกิดนะคะ ของคน7วันเกิดนะคะ วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ นับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7มกราคมปี 2564 นะ อันนี้เนี่ย มีหลายท่านนะคะที่ ได้ทำการทำนายมาเยอะแล้วนะคะ ว่ารายสัปดาห์เป็นยังไงรายวันเป็นยังไงนะคะ หรือแม้แต่รายปีเนี่ยก็มีอาจารย์นะคะ หลายๆท่านเนี่ยทำนายเอาไว้แล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆดูมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอคลิปนี้นะคะ บุ๊กก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูสักนิดนึงเพื่อที่จะ เป็นการ ได้เจาะลึกวันเกิดของตัวเองว่ามีด้านดีๆบ้างหรือเปล่านะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันหรือไม่นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขและไม่ประมาทด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันพฤหัสบดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เป็นสัปดาห์นะวันที่1ถึงวันที่7มกราคมปี64นะคะ เรื่องดีๆนะคะ ที่บุ๊กจะเน้นเล่าให้ฟังนะคะ สื่อสารให้ฟังนะคะ และเรื่องไหนที่สมควรจะ สื่อสารเพื่อเตือนนะคะ บุ๊กก็จะเตือนนะ แต่ว่าจะไม่เน้นทำนายในเรื่อง ความ เหตุการณ์ร้ายนะคะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ดีๆทั้งหมดที่บุ๊กจะพูดขึ้นมานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาววันพฤหัสบดีนะคะ เพื่อนๆชาววันพฤหัสบดีเนี่ย อยู่ในความ คิดหวังนะคะในเรื่องของคนรักเก่า นะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ มีทั้ง7 6นะคะ4ถ้วยนะคะแล้วยังมีอัศวินด้วยนะคะก็อยากจะบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยจะมีคนมาเลือกให้มาให้เลือกมากมายนะคะมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะแต่ว่านะคะ เขาจะเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่น่ารักนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง เป็นคนที่ถูกใจคุณนั่นแหละนะคะแต่ว่าคุณยังจะ เข้ามาให้คุณเลือกนะคะแต่คุณยังจะ อยู่ในลักษณะที่ นึกถึงคนเก่าๆอยู่นะคะซึ่งตรงนี้บุ๊กมองว่า เพื่อนๆน่ะ นะคะชาววันพฤหัสเนี่ย คนโสดเนี่ยแนะนำให้ ลันลาต่อไปนะคะและแนะนำให้ลันลาต่อไป นะคะเพราะว่าเขาจะมาในลักษณะของมาพูดคุยนะคะให้คุณมีความ หัวใจได้แช่มชื่นสดใสให้หัวใจได้มีความ เบิกบานนะคะเหมือนมีฝนมารดน้ำนะคะต้นไม้นะคะให้มีความชุ่มชื่นนะคะ คุณที่อดทนต่อสู้กับงานมานะคะในณขณะนี้เนี่ย คุณน่ะก็อยากจะประสบความสำเร็จนะคะหวังผลนะคะในสิ่งที่คุณเนี่ย เรียกว่าอดทนต่อสู้บากบั่นขยันทำมานะคะด้วยหัวใจที่มี ไฟอยู่แรงกล้านะคะเรียกว่าไฟก็แล้วกันเพราะว่า เป็นลักษณะของการที่เป็นพลังงานไฟนะคะขึ้นมานะแล้วก็ ถามว่าในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์นี้ด้วยก็ได้นะคะที่คุณเนี่ยจะมีความก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการงานนะคะมี7 8นะคะแล้วก็มี1ไม้เท้านะคะ ในใจของคุณเนี่ยเขาก็บอกมาเลยว่าคุณอยากจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เป็นลักษณะของการเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่ในเรื่องของอะไรเริ่มใหม่ในเรื่องของงานใหม่นะคะเริ่มใหม่ในเรื่องของรักใหม่ๆนะคะที่อยู่ในหัวใจอันว้าวุ่นของคุณในตอนนี้นะคะ คุณที่พักมานะคะ บางคนเนี่ยพักจิตพักใจมานานแล้วนะคะ แต่ว่าร่างกายไม่ได้พัก แต่อย่างไรแล้วก็อยากที่จะมีอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามานะคะ ให้ได้ทำให้ได้ลุยนะคะ ให้ได้ลองนะคะ ทำบ้างในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสบดีนะคะ การงานนะคะที่มี8ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของการพุ่งทะยานขึ้นไปในอากาศนะคะ ในเรื่องของการ เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าการมีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ จากการทำงานของคุณนะคะ บางคนไม่ได้ทำงานแค่งานเดียวนะคะ คุณก็จะได้เงินเพิ่มเติมมาจากส่วนที่ คุณ ได้เริ่มทำไปนะคะ หรือว่าในใจเนี่ยอยากจะมีเงินเพิ่ม มีงานเพิ่มนะคะ อยากหาอะไรใหม่ๆทำดูเนี่ย คุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณเนี่ยคิดเอาไว้นะคะ ว่าคุณจะเริ่มทำเมื่อไหร่นะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำนะคะ ในเรื่องของ การเงิน นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มากับการงานเนาะสำหรับใบนี้นะคะ ก็มีความร่ำรวยร่ำซำสมใจหมายนะคะ สมใจอยากนะคะ นะคะ สมใจอยากนะคะ แต่ว่าในเรื่องของรักบุ๊กก็บอกไปแล้วเนาะว่า อย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรมากนะคะ กับเรื่องความรักในตอนนี้ เพราะว่าคุณเนี่ยอยากให้ทั้งงานเงินและความรักเนี่ยมัน perfect นะคะ แต่ว่าความ ร้อนนะคะ ความร้อนใจ ความร้อนรุ่มนะคะ ความแบบมีไฟในตัวคุณ มี energy ที่มันมากล้นเนี่ยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยอยากจะทำหลายๆอย่างในคราวเดียวนะ ไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าให้รอก่อนสักหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันแบบ รวดเดียวรวมกันนะคะ มันจะทำให้เหนื่อยนะคะ และต้องต่อสู้หนักหนานะคะ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่จัดการนะคะ ปัญหาต่างๆได้ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นคนดวง เขาเรียกดวงแข็งอะนะคะ ดวงแข็งดวง มี energy นะคะอยู่แล้ว จะมีความได้เปรียบจาก คนอื่นอยู่แล้วนะคะ จะมีความได้เปรียบจากคู่ค้าคู่แข่งอยู่แล้ว แต่ว่าในลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องพักก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะแยะนะในสัปดาห์นี้นะคะ ถามว่าเริ่มใหม่เริ่มทำงานในสัปดาห์นี้ในสิ่งที่ใจคิดทำได้ไหมทำได้นะคะแต่ว่าขอให้เป็นในตอนที่คุณเนี่ย ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาแล้วแล้วก็งานเนี่ยมันอยู่ในการที่เป็นเส้นกราฟที่ทะแยงขึ้นแล้วนะคะก่อนนะคะแล้วค่อยเริ่มทำนะคะในสัปดาห์นี้เนาะนะคะ งานนำเงินมานะคะโอเคนะแล้วก็ เงินขยายขึ้นใช่ไหมคะงานได้ทำเงินขยายขึ้นความรักก็ขอให้อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะความรักขอให้อยู่นิ่งๆไปก่อนแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเพื่อนๆวันพฤหัสบดีนะคะไพ่ก็ขึ้นมาบอกให้เพื่อนๆหยุดพักนั่นแหละนะคะหยุดพักทั้งกายหยุดพักทั้งใจนะคะเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ เขาเรียกว่ามีเวลานะคะในการพักที่จะ จัดเรียงกระบวนการคิดใหม่นะคะเพื่อ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลงมือทำอะไรต่างๆที่คุณคิดฝันเอาไว้ได้นะคะเพราะโปรเจกต์เยอะเหลือเกินนะคะ แต่ก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนโอเคไหม <laughs> นะคะ ต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็จัดเรียงดีๆว่าควรทำอะไรก่อนหลังดีนะคะแต่ เท่าที่บุ๊กแนะนำไปก็คือให้เพื่อนๆน่ะ มีความมั่นคงก่อนนะคะมีกราฟขึ้นก่อนนะคะแล้วค่อยทำอะไรเพิ่มเติมนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำมานะคะแล้วบุ๊กก็อ่านออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะวันพฤหัสบดีนะคะ สุขภาพพักผ่อนก่อนนะคะอย่าเครียดไปนะคะอย่าเพิ่งเริ่มไปนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของโรคกระดูกด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสบดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญนะคะถ้า อยากจะทำบุญนะคะเพื่อจะ เพิ่มเสริมดวงของตัวเองเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างนะคะบุ๊กมองเห็นว่าไปทำบุญเกี่ยวกับความรักน่าจะดีนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับความรักความสมหวังนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะเช่นอะไรบ้าง เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะให้แม่กับลูกได้มีโอกาสใช้ชีวิตได้อยู่ร่วมกันไม่พรากแม่พรากลูกนะคะ ทำบุญแสงไฟแสงหลอดตะเกียงนะคะเทียนไขอะไรก็ได้นะคะให้มีแสงสว่างนำทางความรักนะคะที่มัน ดู ยังจะไม่ใช่สำหรับเพื่อนๆใน สัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้เจอนะคะ คนที่ ใช่จริงๆ คนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆในสัปดาห์ถัดไปหรือว่าในเดือนถัดไปก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะ ช่วยเหลือพระสงฆ์นะคะ ในกิจของท่านที่ท่านเนี่ยทำเพื่อสังคมนะคะ คุณก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะคะ จะเป็นจะปัจจัยหรือจะเป็นทางการลงแรงกายนะคะ ช่วยก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอาตัวรอดได้ในทุกๆวัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ